พี่น้องมึงแน่เห็ดขอนสนงามๆแม่จ้าพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดขอนสนพี่น้องเห็ดขอนสน นะจ้า นะพี่น้องจ้า งามๆเลยพี่น้อง ปลูกใหม่ๆงามๆจ้า พี่น้องหมู่เจ้าว่าเห็ดอีหยังนี่จ้านี่ ป๊าดคือมาดอกใหญ่แท้พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ดอกใหญ่ อีหลีอีหลอกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเห็ดเห็ด เห็ดมีหลายอันพันละอย่างเนาะพี่น้องอันนี้เห็ดเข็มทองแต่ว่าบ่เอาดอกพี่น้องจ้าพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น เห็ด กรรไกรหนีบแล้วเก็บเอาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ นี่ เพิ่นกำลังสิเกิดจ้าเพิ่น กำลังสิเกิดดอกน้อยๆ โอ้เห็ดแครอทพี่น้องดอกกันใหญ่ ดอกกระจายลำโพงพี่น้องยังสวยงามอยู่เอาอยู่จ้านี่ พี่ดอกหนึ่ง นี่ แครอทแครอท ไปกี้ตำแก้ว มีแม่นเห็ดหยังพี่น้องว่านี่เห็ดเป็นเกียๆนี่พี่น้องมึงเนี่ยจุ่มงามงาม ไปกินแซ่บกินแล้วคือสินอนบ่ตื่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้อง นะบ่ เห็ดดำคันตาแรนแทดคันตาแรนว่าซั่นน้องสาวว่าซื้อเพิ่นแทดคันตาแรน เพิ่นน่ะจ้า เฮาสิหนีบเอาจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าไก่มาหนีบมัน ได้ง่ายเฮาค่อยบ่ได้ไป ทำความสะอาดอีกเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นกำลังเกิดใหม่ๆกำลังงามค่ะพี่น้องค่ะ แล้วนี่ นี่ล่ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ด พุ่นน่ะ ดอกนี้งามงามปานดอกไม้เอาเลยพี่น้อง นี่สมเสื้อเพิ่นเห็ดดำ เห็ดดำแต่ขาเพิ่นเหลืองอยู่จ้าพี่น้องจ้านี่มาเก็บเห็ดนำกันจ้าเบิ่งกลุ่มนี่แม่พี่น้อง เพิ่นเกิดใหม่ พุ่นน่ะเห็นบ่ เก็บเอาหนีบแล้วก็เก็บเอาพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ งามๆจ้าพี่น้องงามๆ พูนน่ะพี่น้องได้แล้ว ตรงนี้พี่น้องนี่ก็สมัครคือดอกไม้แท้ Så. เนี่ย พี่น้อง พู้นน่ะ คือดอกไม้เลยเด้พี่น้องเนาะ นี่ งามๆ ค่ะพี่น้อง งามๆ เก็บเห็ดนำกันจ้า เข้าป่าเด้อมื้อนี้ เข้าป่า เก็บเห็ดนำกันจ้า กลุ่มนี้ก็งาม เก็บเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดแท็กคันตาแลนจ้า ว่าพี่น้อง สวยงามๆ หนีบแล้วเฮาก็จั่งค่อยเก็บเอาดอกเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้เห็ดขาดำตัวนี้ อันนี้เห็ดขาดำ เห็ดขาเหลืองค่อยเป็นตาสะออนพี่น้อง ค่อยเป็นตามันเก็บ พุ้นน่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ดอกเห็ดไข่ยูหวาน ก็สิเก็บเอาเห็ดอันนี้ล่ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะ แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ เด้พี่น้องนี่ เห็ดน้อยๆ นี่ เพิ่นสิยุบลงพุ้นน่ะ ว่าแต่คนกินจุจีก็มากิน กุจีก็ชอบจ้าพี่น้องจ้าพุ้นน่ะ หนีบแล้วเฮาก็เก็บเอาแต่ดอกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพุ้นน่ะ เฮาเอาไปตากแดด ผัดกะเพรานี่สุดยอดเลยเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ แซ่บแซ่บผัดกะเพรา มื้อนี้ออกมาบ้านนอกหาน้องสาวจ้าพี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดจ้า พุ้นน่ะ ขาเพิ่นกันถอดขึ้นกับขายาวๆ พี่น้อง จ้านี่ <laughs> คุณลุงก็เก็บเห็ดดีดี แล้วบ่ออกจากหม่องดอกจ้าพี่น้องจ้า พุ้น นี่เห็นบ่พุ้นน่ะ หญ้านุ่มๆ พุ้นน่ะพี่น้อง ถอดขึ้นขาเพิ่นก็ยาวพุ้น หญ้ามอดนุ่มๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่ หญ้ามอดนุ่มๆ นุ่มๆ พุ้นน่ะ ขาเพิ่นยาวๆ เดี๋ยวพี่น้อง เก็บเห็ดหมู่เพิ่นเก็บเห็ดดอกใหญ่เฮาก็เก็บเห็ดดอกน้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็ดก็เห็ดปวกแก่น้อยนี่แหละพี่น้องจ๋า เพิ่นเห็นบ่ เพิ่น มันก็เป็นหมู่ เป็นหมู่อยู่พุ่นนะพี่น้องพุ่นนะ พี่น้องมาเก็บนำกัน เฮาบ่เอาบ่ดึงขึ้นขาเพิ่นบ่เอายาวเอาแต่ดอกเพิ่นก็ได้ค่ะพี่น้อง จ้ะนี่เพิ่นหันขาเพิ่นหุ่น นี่กันดึงขึ้นเฮาก็ไปอันทำความสะอาดอีกอะเฮาหนีไปแต่พี่แล้วเลยบ่ต้องทำความสะอาดอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเฮาก็หนีบเอาจังซี่เลย นี่ล่ะจ้ะ นี่เก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ด จ้าเอจ้าเอ เอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยหมู่อยู่ไสลูกหลา หมู่อยู่ไสคือบ่มีหมู่ เอ๊ะ ว้ายพี่น้องอยู่ผู้เดียวบ่ย่านผีบ่ย่านผีหลอกติ บางแน่มาเด้อมาเด้อเอิ้นหมู่มาเด้อ โอ้ยพี่น้อง ป้านี่ เพิ่นเกิดบ่หลายพี่น้องมึงเนี่ยอันนี้ เนี่ยเพิ่น <laughs> นี่เห็นบ่ นี่แต่ว่าเห็ดนี่เห็ดเผิงน้อยๆนี่ก็กินได้เด้พี่น้องนี่ นี่แซ่บอยู่นี่ นี่เอาเห็ดเผิงน้อยๆนี่จ้ะ นี่อันนี้มันดอกใหญ่เติบแล้ว นี่บ่เอาดอกจ้าพี่น้องนี่สวยเลือกได้นี่ บ่เอาจ้า เห็ดเผิงน้อยค่ะพี่น้องจ้านี่ แซ่บพี่น้องกินได้คือกันนี่ แกงแซ่บๆนี่พี่น้องกึบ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  พี่น้องเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อนว่าเป็นหยังเอาได้บ่โอ้แกงได้พี่น้องแกงได้ แกงได้จ้านี่ โอ้ ว้าย พี่น้องเบิ่งแน่ พี่น้องอันนี้ก็กินได้เด้อจ้าพี่น้องนี่จ้าโอ้ยพี่น้องแล้วบ่เห็นบ่พุ่นน่ะ ขาวงามคักเลยพี่น้องดอกงามๆเลยค่ะ เอ้ยมาอยู่ผู้เดียวบ่ย่านติบ่อยู่ผู้เดียวแท้บ่ย่านติ มามามาเมื่อบ้านนะแม่ แม่บ่ย่านติบ่ย่านติเบิ่งแน่ นี่เฮ้ย น้อยๆก็เอาน้อยๆก็เอาเพราะว่าบ่ได้มาหาเพิ่นมันโดนเละมันไกลมันไกล นะเห็นบ่ งามๆ เพิ่นกำลังสิเกิดพี่น้องจ๋า เพิ่นกำลังสิเกิดกำลังสิเกิด เนี่ย ว้าพี่น้อง มึงแน่อยู่ข้างทางนี่แหม่ มึงดูพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดกระกายเข้าไปบ่มีผู้เห็นเนี่ย กันเห็นข่อยก็บ่ได้เนาะ นี่ แล้วก็ได้อะพี่น้องนี่เห็นปะ